สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube แซมล้อเหล็กครับผม แอบพามาดู เจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี นะครับ เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ที แม่ใบแท็กเขา เสริมยางนะครับ ใบแท็กเสริมยางกัน การความเสียหายของพื้นผิวถนนครับ เอาก็เป็นงาน แต่งเก็บงานข้าง ถนนครับขอบทางครับ นี่ใส่ ใบแท็กเสริมยาง การถนนคอนกรีต พื้นผิวถนนพัง ก็ ช่วยไม่ให้หน้าผิวถนนถลอกนะพี่น้อง ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่อยู่หน้าออฟฟิศเลยครับกองสต็อกหินฝุ่น แท่นยางครับ มีปลาไหลบ่ลูกพี่ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ งานดินเราก็ ต้องชะงักก่อนครับพี่น้อง แม่ทำงานได้สามวัน หลังจอดมาเป็นอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ครับเจ้า ซี อี เราทำงานได้สามวันตกอีกแล้วจอดอีกแล้ว ก็พามาดูเจ้าพี่ยักษ์เขียวนะ จะเป็นงานแต่ง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube แซมล้อเหล็กด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ